เด็กดื้อคือเด็กฉลาดจริงไหม บางคำตอบก็คือจริง บางคำตอบก็ไม่จริงนะคะสำหรับเด็กดื้อเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคำนิยามที่เราบอกว่าเด็กคนนั้นดื้อเนี่ยคือจุดมุมมองตรงไหน หากว่าเราคิดว่าเด็กคนนึงดื้อเพราะว่าเขาเนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีเหตุผลของตัวเขาเอง ใช่ค่ะ เด็กคนนั้นอาจจะเป็นเด็กฉลาดคนนึงก็ได้ค่ะ ทำไมหรอ เพราะว่าในงานวิจัยนะคะ ที่เขาเก็บข้อมูลในระยะยาวค่ะ ก็จะเจอว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คนที่มีภาวะผู้นำเนี่ยหลายๆคนค่ะ เมื่อเทรดแบ็กกลับไปนะคะ สมัยเด็กๆเนี่ยก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ได้รับคำด่านะคะ ว่าเป็นเด็กดื้อเด็กที่สอนยากนะคะ ก็เพราะว่าเขาเป็นเด็กที่คิดด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็มีความหลากหลายของการแก้ปัญหาในมุมมองแล้วก็ทัศนคติของเขานอกเหนือจากนี้ค่ะ เขายังมีทักษะในการยืนยันความคิดของตัวเองด้วยนะคะ จึงทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนมองว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กดื้อนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หากคำนิยามของคำว่าเด็กดื้อมาจากการที่เด็กคนนั้นค่ะซนมากเลยนะคะ ไม่อยู่นิ่งเลยเหมือนกับติดเทอร์โบอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่เคยหยุดฟังอะไรเลย อันนี้ค่ะ อาจจะเป็นอาการแสดงของภาวะสมาธิสั้นมากกว่านะคะ ดังนั้นค่ะ การที่จะบอกว่าเด็กดื้อเป็นเด็กฉลาดก็อาจจะจริงหรือว่าไม่จริงค่ะ ขึ้นอยู่กับว่านิยามของคำว่าดื้อนั้นคืออะไรค่ะ